การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ
ตอนนี้ดีนะสวัสดีที่นะครับพ่อใหญ่ โอ้สวัสดีครับน้องฮูมาทู ฮูมาทูมาทู สวัสดีครับ
วันนี้คุณพ่อกับคุณลูกค่ะ พาพ่อใหญ่ไปเดินเล่น
กินหญ้านะครับ น้องคิมออมอยากขี่พ่อใหญ่นะครับผม
สนุกไหมลูกขี่พ่อใหญ่
สนุกค่ะ
วันนี้คุณพ่อกับคุณลูกนะคะ จะพาพ่อใหญ่ไปทางไหนกัน
ก็ เดินเล่นแถวนี้แหละครับผมกินหญ้าไปครับผม
พ่อใหญ่ก็ อาบน้ำล้างแผลเสร็จแล้วนะคะ ตอนเย็นก็พาพ่อใหญ่ไปเดินออกกำลังกาย
สร้างความคุ้นเคยกันนะครับผม ความคุ้นเคยความผูกพันนะครับ ต่างคนกับช้างว่าน้องคิมออม ไม่ค่อยได้ขี่ครับผมต้องสร้างความ คุ้นเคยกันนะครับ ลงหลุมแล้วจะลงบ่อแล้วพ่อใหญ่
อาควานน้อยของเราค่ะ จะพาพ่อใหญ่ขึ้นมาได้ไหมโน่นะ
เอา เอาควานน้อยเอา
<laughs> ดู ดูค่ะ มีการเขย่าขานะคะ
โอ้ย
<laughs>
ดู เดี๋ยวก็มุดกินอย่างเดียวครับไม่ยอมออกครับ โอ้ไม่อยากเดินครับ โอ้ย
พ่อใหญ่ว่ากำลังอร่อย ถอยไม่ได้ น้องคิมออมพ่อใหญ่ถอยไม่ได้กำลังอร่อย
มาหน่อย โอ้ย โอ้ยแล้วพ่อใหญ่ อย่าลงคลองอย่าลงคลอง เออกินข้างบน กินไปเรื่อยกินไปเรื่อย โอ้อะไรกินได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ครับ
ดูท้องพ่อใหญ่โอ้ขนาด กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มนะพ่อใหญ่ ท้องนี่ป่องเลย น้ำก็กินเยอะ เป็นอย่างไรบ้างคิมออม
ดีใจครับดีใจดีใจได้ขี่ฮะ
ดีใจไหมคะได้ขี่พ่อใหญ่
ดีใจครับเพราะว่าอยากขี่พ่อใหญ่
ดีใจไหม ต่อไปจะให้คิมออมพาพ่อใหญ่ไปเดินเล่นนะ
ให้ขี่คนเดียวเลย พ่ออยู่ข้างล่างเลยนะ โอ้ไม่มีเยอะครับผม ไม่มีไม่มี
ถ้าพี่โอมมาก็จะให้ขี่กับพี่โอมนะคิมออม
ค่ะ
พ่อใหญ่ก็อร่อยเลยพ่อใหญ่
อร่อยจนไม่อยากจะดื่มนะครับ
สงสัยจะอยู่ตรงนี้เลยไหมนี่พ่อใหญ่ไม่ต้องเดินมั้งนี่
กินอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่าโกนี้ยังไม่หมดนะครับโกนี้เยอะครับ
หน้าฝนก็มีที่แวะเยอะค่ะ
ครับ เยอะๆครับ
วันนี้เป็นขวัญฟ้าหน้าดำนะพ่อใหญ่ หน้าดำครึ่งหนึ่ง
เพิ่งจะอาบน้ำมาเลยนะครับผม ถูขี้ไคลมาอย่างดีเลยครับ แต่ก็ยังหน้าดำเหมือนเดิมครับขันฟ้าหน้าดำ เดิน เดินแล้ว โอ้มองไปนู้นจะไปทางนู้นแล้วครับเห็นไหม ญาตินู้นเยอะครับ
วันนี้ก็ คงจะไม่ได้เดินไกลค่ะ
ครับ
ก็เดินเดินไปเรื่อยๆค่ะ
ที่ ครับที่เราพาน้องขี่นะครับไม่ใช่ การประมาทแต่อย่างใดนะครับผมก็อยู่ในการ ดูแลของควานนะครับผมไม่ใช่การประมาทแต่อย่างใดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับผม โอ้นี้นะครับ โอ้นี้เราพยาย โอ้คนนี้สวยครับ โอ้ไม่ขึ้นหรอกโอ้โคตรสวยจริงๆครับไปไม่ถึงไหนแล้ววันนี้ครับอยู่แถวนี้เลย วายาเยอะครับ
สงสัยไม่ได้เดินไกลแล้วพ่อใหญ่วันนี้
นี่ที่ ของชอบแผ่กินเลยครับไปไม่ได้ มองไปทางไหนก็มีแต่ของอร่อยๆครับพ่อใหญ่ว่า ไปข้างหน้าอย่างเดียวครับมุดไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ
สงสัยต้องนอนแต่หัววันแน่เลยพ่อใหญ่อิ่มแปร่เลย
ครับ
หญ้าที่บ้านก็กินจนโอ้โห รถ รถซาเล้งพ่วงนะคะกินเกือบหมดค่ะเกือบหมด
ท้องเหมือนช้างโครงเลยครับ อยู่ท้องลมบิ๊กเลยครับ วิ่งออกมาอีก
ไม่เดินใช่ไหมพ่อใหญ่
แต่ไม่อยากเดินแล้วผมอยากกินอย่างเดียวครับ ถ้าเดินไปแล้วครับที่อยู่ใต้อยู่แถวนี้ครับ เดินใกล้บ้านนี่แหละครับ เดี๋ยวก็ มองเห็นกอไผ่ใช้ใช้กินกอไผ่ต่อนะครับ อยู่ใกล้กอไผ่ครับ
พ่อใหญ่จะเป็นช้างขี้เกียจเดินแล้วนี่โอ้ขึ้นไปไหนนอนั่น
กอไผ่เลยครับ
เห็นกอไผ่แล้วใช่ไหม
ร้องอะไรอีกแล้ว กำลัง กำลังอะไร กำลังปรุงดอกเต็มเลยไหมครับกำลังปรุงเลยครับไผ่กำลังปรุงเลย กำลังกินเลยครับผม ไผ่ครับ กินกอไผ่ครับไม่กินหญ้าแล้วกิน
อ่าคิมออมถอยหน่อย
ถอยหน่อยถอยนะ
ถอยหน่อยลูก พ่อใหญ่จะกินใบไผ่แล้ว
เปลี่ยนอาหารมั่งกินแต่หญ้า กินกอไผ่มั่งนะครับผม
เปลี่ยนอาหารค่ะ พ่อใหญ่ชอบใช่ไหม อร่อยไหม
ไม่พูดไม่จาครับกินอย่างเดียว กินไปจะอร่อยนะครับผม ถ้าพูดเป็นก็จะพูดว่าโอ้อร่อยมากเลยเฮ้ยน้องคิมอง
ใช่ค่ะ
อ่ากอไผ่นี้กำลัง สวยเลยครับกำลังกินพอดีเลย อ่าวันนี้กอไผ่สวยมากเลยนะครับ กำลังกินเลย หมดกอนี้อิ่มพอดีนะครับ ไม่ได้เดินหรอกครับวันนี้กินอยู่นี่แหละ เอฟ ซี
พ่อใหญ่ว่าไม่ต้องเดินพ่อใหญ่ขี้เกียจเดิน
ถ้าเป็นคนก็เสือขยับกลับที่หน้านะครับผม
อะไรนะ
เสือขยับกลับที่หน้า
<laughs>
เสือกินตับครับเสือกินตับ กินอย่างเดียวครับไม่พูดไม่จากินอย่างเดียว
คิมออมเอามือวางไว้บนหัวพ่อใหญ่ก็ได้ลูกนั่งสบายสบายเลยลูก เอาเอามือจับได้ลูก เอามือจับที่หัวพ่อใหญ่ได้ลูก เออนั่นแหละอย่างนั้นเลยลูก เออควานน้อยของเราค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
น้อยของเราอยากขี่ได้วันแล้วครับผมกำลังได้ขี่นะครับผม
ต่อไปนี้คิมออมก็จะพาพ่อใหญ่เดินได้แล้ว
ค่ะ
เริ่มเก่งเลยขี่ทุกวันทุกวันก็เก่งกันเนาะ ต่อไปก็พ่อก็อยู่ข้างล่างให้น้องคิมออมขี่คนเดียว
เวลาเวลาพาพ่อใหญ่ไปบ้านขี่พ่อใหญ่ ให้พ่อใหญ่พาไปโรงเรียนเลยนะคิมออม
ได้ค่ะ
ไปกับพี่โอมสองคนเลย
<laughs>
ค่ะ
อ่า ได้ไปง่ายไหมโรงเรียนนี่จะเปิดง่ายไหม โควิดระบาดเยอะอย่างนี้จะได้ไปง่ายไหมโรงเรียน อะไรเนาะมุดอะไรพ่อใหญ่ ไหนเนาะ โอ้ โอ้สูงสูงนู่นสวยๆเลยสูงสูง สูงบ่สูง เออนู่นนู่นนู่น
เออบอกพ่อใหญ่บนสูงลูก บนสูง
เออ เออนั่นตอนนั้นนี่สวยๆนะเออน่ะใบกำลังเยอะเลยนะ
โอ้โห
โอ้ ใช้พลังงานเยอะครับ สเต็กสเตเลยครับพี่น้องเอ้ย ใช้พลังงานหลายครับ
ตอนเย็นๆ แมลงหวี่ก็เยอะค่ะ คุณพ่อก็จะทำมงกุฎค่ะให้น้องคิมออมใส่
อ่า ไล่มาเลยนะครับผม ไล่มาเลยวีนะครับผม
หันมาหน่อยคิมออมมงกุฎ
อ๋อคือดอกหญ้าครับ
ไหนดูสิคะ
ขอดอยซีหน่อย อะไรครับนู้นแดง แดงก็มีนะครับ อ่า นี่ก็เป็นการ ไล่แมลงวิธีการหนึ่งนะครับผมภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
คุณพ่อไม่ใส่เหรอคะ
ผมก็มีนะครับหมวกครับปิดไว้ปิดหูไว้ ถ้าปิดหน้าก็อยู่มือนินจาครับ ครับพี่งอม
ใช่ค่ะ นินจาเต่าค่ะ
นินจาเต่าเกาะบนหลังพ่อใหญ่
สงสัยเราจะอยู่ที่กอไผ่กอนี้แล้วค่ะ
ครับไม่ไปไหนแล้วครับผม ก็ได้เดิน นิดหน่อยก็ดีเหมือนกันครับได้คลายเครียดยืดเส้นยืดสายนะครับ ดีกว่าไม่ได้เดินเลยนะครับผม
พ่อใหญ่กำลังอร่อยกับ ใบไผ่ ก็จะใส่ปอกงาของพ่อใหญ่แต่ข้างขวานะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่จะนอน ด้านขวาค่ะสัดส่วนมากดูจาก เอ่อดินนะคะดินที่ติด
ลักษณะ ลักษณะถนนแล้ว
ดินที่ติดที่แก้มที่ตัวค่ะจะอยู่ที่
ครับ
ด้านขวาค่ะ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่า ด้านขวาของพ่อใหญ่แผลอาจจะน้อยใช่ไหมคอลิน
ครับน้อยครับสองรูครับ
ใช่ค่ะพ่อใหญ่ก็เลยเลือกที่จะนอนฝั่งที่แผลมีน้อยค่ะ
ครับ
เพราะว่าฝั่งซ้ายจะมีมีเยอะค่ะ
เยอะ เยอะสามรูสี่รูครับ
ก็เลยใส่แค่ข้างเดียวค่ะ
ครับ
ใส่ปอกงาให้พ่อใหญ่ข้างเดียว
ข้างขวา ก็จะซึกโลเฉพาะข้างขวาครับผมก็เลยใส่ข้างเดียว
ใช่ค่ะ
เป็นไงเนาะนอนหลับหรือยังเนาะควานน้อยเรา
อ้าว <chuckles> ควานน้อยของเรา <chuckles>
เป็นไงครับไม่มีไม่ควรไหม หอม ไม่มีไม่มาเลยใช่ไหม
โอ้นอนบนหลังพ่อใหญ่แล้วนั่นน่ะ ไม่ใช่มาขี่พ่อใหญ่แล้วนั่นมันนอนแล้วนั่น <chuckles>
สนุกมากเลยครับสนุกนอน ลมเย็นๆครับอยู่บนหลังช้าง
หลวมไปไหมนั่น
พอดีไหมพี่ออม
นั่งให้ดีลูก
พอดีครับ
ก็กินใบไผ่อิ่มแล้วค่ะพ่อใหญ่
เอาแล้ววันนี้กลับบ้านแล้วครับ อ่า น้อยของเรา ได้มงกุฎใส่อย่างสวยเลยครับ นี่นะ อ่า
เธอมาอีกก็ได้ลูกเธอมาข้างหน้าอีกค่ะ เอาคุณพ่อให้ลูกเธอมาข้างหน้าอ่าเธอมาอีกได้
เออ เออ
อ่า
โอ้อยากจะไปครับใหญ่ อยากจะกลับบ้านครับ ผมมาก็ได้กินกลับไปก็ได้กิน ดูสังเกตท้องครั้บดูท้องครับ
โอ โปรดสังเกตท้องค่ะ
พ่อใหญ่ครับ
อะไรนี่
ยื่นออกมาครับ
อะไรนี่ท้อง
ช้างพังหรือช้างงาครับเนี่ย
โอ้แน่ใจนะว่าเป็นช้างพลาย
ตอนนี้อยากไปนะครับ โอ้แวะแล้วแวะอีก โอ้ยโอ้ยไปใหญ่โอ้ย
<chuckles> น้องคิมออม <chuckles>
โอ้ย
มาพ่อใหญ่มา
ไปไปกลับบ้านเถอะไป อ่ะ อ่าแค่นี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินมาอีก นอนหลับนะพันน้อย อ่ะ เดี๋ยวเรา
วันนี้ไม่ได้เดินไกลค่ะ พ่อเสกก็ยังตกมันหนักอยู่ค่ะ สามเดือนแล้วเข้าเดือนที่สามแล้ว การตกมันก็ยังหนักอยู่
อ่าจะนอนลงแล้ว อ่ะ
อ่า
เอาลูกเมย์นะลูกนะ นอนลง
พ่อใหญ่จะนอนลงค่ะ
นอนลง
ให้คุณพ่อกับคุณลูกลง
ครับอ่านอนลงแล้ว ใส่พ่อลงก่อน อ๋อ อ่าแล้วก็แล้วเออลุกขึ้นแล้วพ่อใหญ่เร็ว อ๋อ ครับ
อ้าว
อ่ะคุณพ่อมาปิดคลิปเร็ว เอานี่
คลิปนี้ก็อย่าลืม
โอ้มาทางนี้ค่ะ <laughs> โอ้
มาโอ้นี่หน่อย
ควานน้อยของเราค่ะ
คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องคลิปต่างๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับกอมใหญ่เสียด้วยครับหน่อยเสียโอเคครับบนสูสูบน
โอ้
ครับเสียด้วย
น้องคิมออมโอ้ค่ะ
โอเคครับ
ดูมงกุฎน้องคิมออมค่ะ
อ่าโอ้พี่จ้าพี่จ้า
<laughs>
โอเคนะครับผม อ่าพ่อใหญ่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ